นอกเหนือจากการบริหารจัดการโครงการให้เป็นไปตามมาตรฐานแล้ว การเติมเต็มความสุขในทุกมิติของผู้พักอาศัย การเพิ่มมูลค่าให้กับทรัพย์สินของโครงการ และการดูแลรักษาซ่อมบำรุงอุปกรณ์ให้ปลอดภัย พร้อมใช้งานอยู่เสมอ ถือเป็นสิ่งแรกที่เราให้ความสำคัญมากที่สุด
มีการจัดการการทำงานที่เป็นระบบระเบียบจับต้องได้ตรวจสอบได้โปร่งใส
ต้องยอมรับว่ามาตรฐานของหมู่บ้านที่สูงอยู่แล้วเนี่ยส่วนก็เกิดจาก brand positioning ของหมู่บ้านที่เขาตั้งไว้ค่อนข้างจะสูงเนี่ยนะครับซึ่งทางกรรมการก็ได้นโยบายกับทาง TQM ไปจัดการในหลายเรื่องนะครับให้ยังคงไว้ซึ่งความปลอดภัยสวยงามเป็นระเบียบเรียบร้อยก็เป็นความยากความท้าทายของ TQM เช่นกัน
รางวัลหน่วยงานดีเด่นแบ่งออกเป็น 4 ประเภท โดยมีรายชื่อหน่วยงานที่เข้ารอบในแต่ละประเภทดังต่อไปนี้ อาคารชุดขนาดไม่เกิน 200 ยูนิต อาคารชุดขนาด 201-500 ยูนิต อาคารชุดขนาด 501 ยูนิตขึ้นไป และหมู่บ้านจัดสรร หน่วยงานใดจะสามารถคว้ารางวัลหน่วยงานดีเด่นนี้ไปได้ ทราบผลพร้อมกัน วันเสาร์ที่ 4 กันยายนนี้